ครับพี่น้องยามรอบไปแล้วครับหลังจากเฮ็ดเขตแล้ว มาด่านนี่ก็เป็นเพิ่งๆครับนี่เห็นไหมครับนี่ ตุงสองตุงแต่ว่าสีตัวใหญ่หรือตัวน้อยครับแต่ว่า รอบจนดันขึ้นมาเลยครับพี่น้องรอบจนลอยเลยครับดากลอย ผมว่าสีโตงามอยู่แล้วครับรอบดากลอยจังสิครับแต่ว่าสียั่งบ่ยั่งนะครับมัน ผมบ่ได้มาเบิ่งหลายมือแม่อุ้ยยั่งครับยั่งมีตุกๆอยู่ครับ เดี๋ยวใส่นอกง่าข่อย เดี๋ยวง่าก่อนพี่น้อง พี่น้องใส่ ใส่ละพี่น้องใส่ละพี่น้องพี่น้องเบิ่ง ไอ้ยะ ความหมานมันเป็นของข้าแล้ว เดี๋ยว เอ้ย เสียบลักด้วยนะครับคันว่าเสียบเรียบร้อยเบิ่งพี่น้อง ความหมานมันเป็นของข้าพเจ้าแล้ว ว่าหันก็ได้แขมานะครับพี่ในถุง เอ้ย นี่อีกสองครับพี่น้อง ขออนุญาตจับปลาก่อนเด้อครับ เอาจังไดน้อยได้ขึ้นไปเอาสูงๆครับผมเดี๋ยว สักครู่นะครับ